เด้เดี๋ยวผมโฮจุนทาเคชินะครับผม ผมเห็น เปิดไฟเล่นดูก่อน อยู่ผมอยู่กับเกม Dead by Daylight เดี๋ยวผมจะทำการ อ้าวปิดไปแล้วปิดมุม ทำการแบบจูฆาตกรดีกว่าวะเฮีย มาเถอะมาเถอะผมชิลนะ อะไรอะไรอะไร ตอนนี้ไม่ชิลแล้ว จุกรู กระจอกฆาตกรอะไรอะวายแหว แหว การโดดลงครับผม อยู่ล่างนี่ไอ้หนู ว่าโดนวะ คิดว่าผมคิดว่าโดนนะไอ้นั่นน่ะ เช็ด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 ปามีโคตรเอาอะ เอาเว้ย โคตรเอาอะ เอาเว้ยเฮ้ย ไปแล้วจ้า เรียบร้อยเจ็บดิ โดนซะขนาดนั้นทำไมเจ็บกับบ้าแล้วอ่ะ มันมันมันไม่ค่อยเก่งนะไอ้ฆาตกรตัวนี้ มันก็เก่งแหละเออแต่ผมก็พอได้ ของตัวแล้วผมก็พอได้จริงๆ ครับ โอ้ยมันเห็นกูสวย ตามมาแน่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นลูกพี่ จุกกู้ มาดิครับ ปามีดไม่น่าไม่ปลาสวยกูชอบ ไปแล้วจ้า โอ้ยโอ้ยโดนทีนึงเลยครับทุกคนโอ้โห จะโดนมีดไหมเนี่ย เชียด เรียบร้อยมึนไปหนึ่งที ฟาดอะไรอ่ะหู เอ้า งง อ๋อเก็บเก็บของเก็บของ ไปแล้วจ้า มาดิ ตุกู อะไรอะไร โอ้ ชิวจัด What's up bro กับตายครับ เพื่อโดนจนได้ครับผม ไม่ตั้งใจเป้าเรารหัสกันว่าอุตส่าห์จูให้สุด นี่ ครับ ตอนนี้ตึงอยู่นะโดนแขวนด้วยว่ะ เฟอร์รี่สวย ตามมา เฮ้ยนั่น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  ลงไปข้างล่างครับผม ชื่อมันจะล่าของแท้เลยนะ สับสนลอยอะเปล่า ลมไม้โชว์ อะไรอ่ะเฮือเฮือ ติดเออเฮ้ยติดติด นี่อยู่นี่ มามาขึ้นมา ชิวนะ ไปแล้วจ้า เสียดาย น่าน่า มันเอาว่ะไอตัวเนี้ยมันเอา
Nope.
ใช่เหรอ แน่ ฉลาดวะ มาแม้มาแม้ จุกรูขึ้นมา อ๋อ มาแม้ จุกรูคนตีหน่อยละกัน ขึ้นมาเถาะขึ้นมาเถาะ ไปแล้วจ้า ผมได้ทำการกลับไปที่เดิม อันนี้ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะด่านนี้ โอ้ มันปลาแอกปลา ต่อได้ต่อได้ เฟิงกูโดนแล้ว โนวันป่าวะไม่โนดิ โนตเออหยอกเล่น อุ้ยโดนอ่ะเอ้าโนวันเฉย โอ้ยเนาะทำไมมึงก็สวนไปเลย จะเฝ้าแน่เลย ผมทำได้ดีแล้วนะ ครับ มาแล้วจ้า เอากูออกจริงๆกูว่าออกได้ สวย สวย เลิก